กลุ่มนครสวรรค์บ้านเรา กราบหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพขอพรเป็นสิริมงคล ในการออกหาเสียงเมื่อเวลา 7:30 น.วันที่ 29 พฤศจิกายน พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เบอร์ 3 ประธานกลุ่มนครสวรรค์บ้านเรา พร้อมด้วยนายวิโรจน์ กลิ่นตโนดผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เขต 1 อำเภอตาคลี นายเผชิญพวงสมบัติ ผู้สมัครเขต 2 อำเภอตาคลี นายกิติรัตน์ ภัทรปรีชาสกุล ผู้สมัครเขต 3 อำเภอตาคลี นายชำนาญเหลืองบำรุงรักษ์ ผู้สมัครเขต 4 อำเภอตาคลี กราบนมัสการรูปหล่อหลวงพ่อเดิม อดีตพระเกจิชื่อดัง เทพเจ้าแห่งเมืองนครสวรรค์
ขอเชิญพี่น้องทุกคน ประชาชนชาวนครสวรรค์ เลือกนายกอบจ.ทำงาน
ต่อจากนั้นพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์เบอร์ 3 นำคณะผู้สมัครเบอร์ 3 ออกเดินแจกบัตรแนะนำตัวกับประชาชน พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนัดหน้าวัดหนองโพ บรรยากาศการหาเสียงคณะของพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เบอร์ 3 ได้รับการตอบรับอย่างดีด้วยรอยยิ้มคำทักทายว่าผู้สมัครนายกตัวจริงดูหนุ่มหล่อกว่าในภาพอีก และแม่ค้าขายขนมข้าวโป่งขนมไทยโบราณกับแม่ค้าขายกล้วยปิ้งให้ชิมฟรีบอกว่ายินดีจะลงคะแนนให้แต่ต้องลองชิมขนมข้าวโป่งกับกล้วยปิ้งฝีมือแม่ค้าก่อนทำเอาพลตำรวจเอกสมศักดิ์ต้องออกปากชมว่าอร่อยดีแบบนี้มีแรงเดินหาเสียงทั้งวันแน่นอน
เลือกนายกอบจ.ทำงาน เลือกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ขอทำทุกสิ่งเพื่อพัฒนาบ้านเรา ขอโอกาสพี่น้องสักครั้งจะรวมพลังสร้างสรรค์ท้องถิ่น ขอทำงานตอบแทนแผ่นดิน นครสวรรค์สร้างสรรค์ให้ก้าวไกล นายตำรวจใจซื่อมือสะอาดขอโอกาสและขอแรงใจ รวมพลังกับค รุ่นใหม่โดยนายตำรวจนักพัฒนาจะขออาสารับใช้ประชาชน ขอเชิญพี่น้องทุกคน ประชาชนชาวนครสวรรค์ เลือกนายกอบจ.ทำงาน เลือกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ขอทำทุกสิ่งเพื่อพัฒนาบ้านเรา รวมพลังสร้างนครสวรรค์พัฒนาท้องถิ่นของเราให้ก้าวไกล